ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เขื่อนตะแปดนะครับวันนี้ลุงพลจะมาคุยเรื่องไมค์นะครับไมค์ที่ใช้คุย ใช้สำหรับการไลฟ์สดแล้วก็ ใช้สำหรับ การขายสินค้าทางออนไลน์ ก็จะเป็นไมค์โบย่านะครับตัวนี้เป็นไมค์โบย่าเป็นไมค์ไวเลสลักษณะก็จะเป็น แบบเดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับวันนี้มีไมค์มาสองแบบ แบบราคาถูก ส่วนไมค์โบย่านี้เป็นไมค์ ดับเบิลยู เอ็ม สาม นะครับ ที สอง เป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ็ม สาม ที สอง ที่เขาใช้กันอยู่ทุกวันนี้สมรรถนะเสียงเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นไมค์ธรรมดานะครับเป็นจะเป็นลักษณะ ให้ดูนะครับเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือไมค์ธรรมดา นะครับตัวนึงก็ประมาณ ไม่เกินห้าร้อยบาท เมื่อก่อนนะครับซื้อมาประมาณสามปีที่แล้วตอนนี้ก็คือ tuner tuner ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ tuner ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจะทดสอบนะครับผมกำลังจะพูดถึงสมรรถนะของไมค์โบย่าตอนนี้ใช้ไมค์โบย่าอยู่นะครับ อันนี้เป็นไมค์ธรรมดาเป็นไมค์ไวเลสกับแบบเดียวกับไมค์โบย่านะครับ ไมค์โบย่าก็เป็นไมค์ไวเลสเหมือนกันครับลักษณะจะเป็นแบบนี้แต่ตัวมันจะมีสมรรถนะแล้วก็เสียงที่ ตัดเสียงรบกวนได้ชัดเจนนะครับ วันนี้ลุงพลเลยมานำเสนอนะครับก็คือไมค์ตัวนี้ อันนี้ก็คือมันจะมีสองแบบ ไมค์โบย่าอย่างที่ลุงพลติดอยู่ที่ปก ก็คือตัวนี้ครับ และ tuner ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะทดสอบที่ประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับ ก็ระยะห้าสิบเมตรก็ล็อกหนึ่งก็ก็คือระยะห่างของเสาหลักกิโลเนี่ย เสาขาวดำนะครับ ช่องหนึ่งก็ประมาณสี่เมตร หนึ่ง สองก็แปดเมตร อันนี้อยู่ที่แปดเมตรนะครับ วันนี้เลยจะมาทดสอบแล้วก็แปดเมตรแปดสาม สี่สามสิบสองสิบสองเมตรแล้วนะครับ ตรงนี้อยู่ที่สิบสองเมตร สี่สี่สิบหกสิบหกเมตรแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องที่ใช้โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนนะครับ ใช้เอาไปคิดดูนะครับว่าที่ลุงพลใช้อยู่เนี่ย บางครั้งเนี่ยเราไปซื้อไมค์สูงๆราคาแพงๆเนี่ยก็ดีครับแต่ว่ามัน ตัวเป็นหมื่นนะครับ ถ้าเป็นไม้คู่แบบพูดไหลหัวพูดไหลหัวไม้ก็ประมาณ อันนี้ก็อยู่ประมาณที่ สี่ห้ายี่สิบสามสิบสี่ห้าสิบหกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่แปด นะครับ สี่แปดสามสิบสอง น่าอยู่ราวๆประมาณสามสิบเมตร สามสิบเมตรก็เดินลงมาเรื่อยนะครับเป็นคืนบรรยากาศเช้าๆนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ของเดือนมีนาคม เป็นวันเกิดลุงพลพอดีครับวันเนี้ย วันคล้ายวันเกิดนะครับวันที่ยี่สิบสามเพราะลุงเกิดลุงพลเกิดวันที่ที่ยี่สิบสามนะครับพศสองพันห้าร้อยห้านะครับปีขาน ก็จะเพาๆเรื่องเกี่ยวกับธรรมะ เพราะท่านอาจารย์ที่ ลุงพลนับถือนะครับ แล้วเป็นที่เคารพก็ ท่านก็แนะนำมาบอกว่าบางเรื่องเป็นเรื่องของก้อนกรรมตอนนี้ก็เลยไม่พูดอะไรมาก วันนี้ก็เลยมาสาธยายเรื่องไมค์เดี๋ยวก็จะทดสอบกับไมค์ตัวนี้อันนี้คือไมค์โบย่าที่ลุงพลพูดอยู่อยู่ที่ระยะที่ห้าสิบเมตร แล้วก็เลยมา สาธยายให้ฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไมค์ไวเลสเหมือนกันนะครับเป็นของ ดี เจ ไอ นะครับ ดี เจ ไอ นะครับที่ผมลุงพลซื้อมา ราคาก็ไม่แพงครับตัวนี้ ดี เจ ไอ นี่อยู่ในประมาณสี่ร้อยบาท เดี๋ยวก็จะทดสอบสมรรถนะสมรรถนะในการเดินระยะนะครับ สัญญาณเสียงจะสู้ของไมค์โบย่าได้ไหม วันนี้ลุงพลเลยมาสาธยายแล้วก็ลงคลิปนะครับเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณา ปกติแล้วถ้าเป็นไมค์ Saramonic เนี่ยชุดหนึ่งก็ประมาณระดับต่ำๆนะครับ ต่ำๆก็คือประมาณ ไมค์โบย่านี่คือเขามีชื่อเสียงเรื่องสมรรถนะในการตัดสัญญาณเสียง และเสียงจะฟ้างนะครับ และตัดเสียงรบกวนได้ดี วันนี้ลุงพลมาอยู่ที่เขาตะแปะก็จะมีข้างหลังลุงพล ข้างหน้าลุงพลไปเนี่ยมันจะเป็น เส้นทางไปโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็คือ โครงการช่างหัวมันนะครับ ตำบลหนองเสือตรงนั้นก็ไปเป็นเขาเขาเรียกทางไปทางเขากระปุก ก็จะผ่าน เนี่ยนะครับแยกตะแปะเข้าไปแล้วก็จะไปผ่านแยกหนองโลงแล้วก็เข้าไปที่เขากระปุก นะครับ วันนี้เลยมาทดสอบให้ให้เห็นชัดๆจัดๆนะครับนี่ก็คือไมโบย่าเนี่ยนะครับมันจะมียี่ห้อติดอยู่ ที่ลุงพลใช้พูดเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยครับก็เดี๋ยวจะทดสอบไมค์ตัวหนึ่ง ก็คือไมค์ตัวนี้ นะครับลักษณะ tuner ของไมโบย่าก็จะเป็นแบบนี้ คล้ายกันครับ ก็ไมโบย่านะครับ ดับเบิลยู เอ็ม สาม ที สอง วันนี้มารีวิวเพื่อประโยชน์ของ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็เยาวชนนะครับที่ทำการค้าเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์หรือจะไลฟ์สด เป็นไมค์ไวเลสนะครับไม่มีสาย นะครับ จากลุงพลจิตเหนือสมมุติเดี๋ยวก็จะทดสอบอีกอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไมค์ อย่างธรรมดานะครับ ก็เป็นไมค์ไวเลสเหมือนกันนะแต่เป็นไม่มียี่ห้อนะครับเป็นของ ดี เจ ไอ เขาเขียนว่า ดี เจ ไอ ลุงพลซื้อมาก็ประมาณไม่เกินห้าร้อยบาท จากลุงพลนะครับเดี๋ยวลองทดสอบอีกตัวนึงครับ ครับเราก็มาต่อกันที่ไมค์ไวเลสนะครับ ยี่ห้อ ดี เจ ไอ นะครับที่เขาเขียนไว้แต่ตัวนี้มันอยู่ในราคาที่ประมาณ ประมาณ ก็ อยู่ในราคาประมาณก็ประมาณไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับเป็นจะเป็นตัวนี้ที่ลุงพลคุยอยู่ เป็นไมค์ธรรมดานะครับเมื่อกี้ลุงพลทดสอบไมค์ของโบย่านะครับ ดับเบิลยู เอ็ม สาม ที สอง แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นไมค์ ไวเลสเหมือนกันกับไมค์โบย่า รุ่นคนละรุ่นนะครับแต่มันเป็นไวเลสเหมือนกัน เกิดอธิบายอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะทดสอบสมรรถนะเสียงว่าจะได้ไกลไหม เพราะว่าเคยทดสอบมาทีแล้วเลยยังต้องการความ แข็งแข็งใจนะครับ ก็คือเรา ในเมื่อเราเล่นสมาร์ทโฟนที่ปัจจุบันเล่นระบบ Android เนี่ยเราสามารถที่จะบันทึกภาพวิดีโอแล้วก็ใช้สัญญาณเสียง นะครับแล้วก็ต้องการความชัดเจนนะครับความคมใส ก็อันนี้เป็นไมค์ไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับที่ไมค์โบย่าก็ตัวประมาณ เฉพาะหัวเดียวนะครับหัวไมค์หัวเดียวอันนี้ก็ทดสอบความยืนระยะที่ห้าเมตรนะครับ ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ แต่สัญญาณเสียงจะขาดหายไม่ขาดหายเนี่ยผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน แต่ไมค์โบย่าเนี่ยเคยทดสอบมาที่ประมาณห้าสิบเมตรตอนนี้ก็เลย เดินขึ้นมาทดสอบอีกเขื่อนอีกครั้งนึงนะครับที่เขื่อนตะแปดที่เดิม
ก่อนนั้นรักปานจะกลืน เห็น เธอเดิน
นะครับเป็นตรงนี้เป็นเป็นวันที่ยี่สิบสามครับเป็นวันเสาร์ของเดือนมีนาคศสองพันห้าร้อย
รักกันหวานชื่น
อันนี้ก็ที่
สัญญารักมั่นรักกันกับแม่
ก็อยู่สามสิบเมตรแล้วนะครับ
ว่ารักจะไม่เป็นอื่นจะยังจะยืนไม่จากไม่จร แต่พอไม่นาน
ทดสอบไมค์ระหว่างไมค์โบย่า ดับเบิลยู เอ็ม สาม ที สอง เอ้ไมค์โบย่า ดับเบิลยู เอ็ม สาม ที สอง ตัวหนึ่งก็ประมาณ อยู่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท ที่เขาขายกันอยู่ใน Lazada
หาน้องแล้วมองแต่หน้าของหล่อน
เส้นทางนี้ก็วันนี้ก็เป็นวันใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสามเป็นวันคล้ายวันเกิดของลุงพลเอง แล้วจะทดสอบ สัญญาณรบกวนนะครับเพราะว่าที่ผมใช้ไมค์โบย่าคุยนั้นสัญญาณรบกวนจะจะตัดได้ดีกว่านะครับแต่ตัวนี้ผมก็ไม่ไม่ได้ลงลงลองรายละเอียดอะไรมากก็อยากจะรู้ว่าเนี่ยช่วงข้างข้างหน้าลุงพลก็จะมีรถสิบล้อรถเทรลเลอร์ วิ่งผ่าน เนี่ยครับเลยมารีวิวให้ดูและแนะนำนะครับว่า ตัวเนี่ย ระหว่างกับไมค์โบย่าเนี่ยเสียงและการตัดสัญญาณ การรบกวนเนี่ย อันไหนจะทำได้ดีกว่าแต่ตรงนี้เราพูดถึงราคานะครับอยู่ที่ไม่ไม่เกินห้าร้อยบาท คือไมค์ไวเลส ดี เจ ไอ นะครับที่เขาลงอยู่ใน Lazada ลุงพลก็ซื้อมา แต่ถ้าเป็นพวก Panasonic Panasonic เนี่ยไอ ไอ ไมค์สูงๆนะครับ Saramonic ก็อยู่ในระดับประมาณอย่างต่ำ สี่พัน สามพันกว่าบาทอย่างต่ำนะครับหัวเดียว แต่ตัวนั้นยี่ห้อนั้นเขาคือสมรรถนะเขาสูงเพราะไมค์เขาจะหัวใหญ่แล้วก็แผงเมนบอร์ดจะใหญ่ แล้วก็สามารถตัดสัญญาณเสียงได้ได้ดีกว่า แต่ตัวนั้นก็คนที่มีฐานะมีตังค์นะครับที่เขาไปทำการค้าเรื่องเกี่ยวกับการไลฟ์ขายของอันนั้นก็จะ ดีพูดว่าดีนะครับแต่เราแต่ลุงพลใช้แบบนี้คือแบบบ้านๆนะครับแบบคน งบน้อยครับก็เลยจำเป็นต้องใช้ไมค์แบบนี้ อันนี้ก็คือไมค์ไวเลสธรรมดานะครับ ไม่เกินห้าร้อยบาท ก็ที่อย่างที่พูดเนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเทียบกัน อีกสักหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ ก็จะจะชักชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าเราคิดจะทำการค้าออนไลน์เนี่ยควรจะต้องมีไมค์แบบนี้ นะครับไว้สาธยายสินค้านะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจอะไรแล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับทางต้องการให้ ออกอากาศก็คือไมค์จะแนะนำอีกทีนึงก็คือไมค์โบย่าไม่แพงราคาปานปานปานกลางก็ประมาณพันบาทแต่เสียงคุณภาพออกมาใช้ได้ครับ ที่คลิปเมื่อกี้เนี่ยที่ลุงพล ชุดตอนแรกนะครับที่ลุงพลถ่ายทำดูแล้วก็บรรยายออกไปเนี่ยก็จะให้เราเปรียบเทียบดู อันนี้ก็เป็นไมค์ ไวเลสนะครับแต่คนละรุ่นกันนะครับอันเนี้ยเป็นไมค์ไวเลสแบบเดียวกับไมค์ไมค์ไอ โบย่านะครับจากลุงพลนะครับจิตเหนือสมมุติลองทดสอบนะครับ
เห็น เธอเดินผ่านหาของฉัน